ทำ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 
เฮ้ยรัชนี
ทำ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 เฮ้ยเดี๋ยวนะคะ
เป็นไง
นี่เราเพิ่งมานะคะเราไม่เห็นว่าที่บ้านนี้เขา มีสีสันอะไร โอ้โหดูเสียงเพลงเสียงล่ำ ปาดอันนี้มันอย่างนี้อันนี้ไม่อย่างนี้
ก็จะมีงานแข่งเรือครับ
อันนี้ประเพณีอะไรคะ
แข่งเรือครับ
จริงเหรอคะให้ดูอีกทีนึงนะคะ โอ้โหดูบ้านนี้มีงานเหรอคะ
เอาเฮ้ย
โอ้โห ไม่ร้อนเหรอ คุณยายทองนาค โอ้ นี่อะไรครับเนี่ยอะไรครับ เจ้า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 
เร็ว
สวัสดีค่ะ โอ้ไหนสำรินสำรินอยู่ไหน
คนนี้ไม่มีไม่มีคนอื่นเลยเนี่ย ไม่มีคนอื่นเลยเหรอ
ดูจากหน้าแล้วนะคะเป็นเป็นคนไทยบ้านหมดเลยนะคะ
ตะหลิวไม่มาเหรอตะหลิวอ่ะ
อ่าดูหน้าตาแต่ละคนนะคะคุ้นๆกันหมดเลย
เอาเด็กมายิงกันเล่า อะไรนะ ไม่ กลัวช้าพ่อ
อ๋อคุณตาแหวงคุณตาแหวง
เป็นไงเป็นไงพ่อแหวง เป็นไงเบอร์หนึ่งเลยเนี่ยพ่อพ่อแหวงเบอร์หนึ่งเลยลำกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ลำตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ลำเดี๋ยวนี้แล้วลำออกมาจากห้องเนี่ย
อ๋อ อะไรนะแม่
ทำอะไรแม่น้ำมนต์อะไร น้ำมนต์กี่หลุด เอาไปส่งพระเหรอ ส่งทุกอย่าง ส่งทุกอย่างเลยใช่ไหมคะอ๋ออันนี้เป็นน้ำมนต์ที่คุณแม่ก็เตรียมไว้ คนที่ทำพิธีน้ำมนต์ก็คือคุณแม่นะคะ
กราบไหว้พระ ในบ้านกันนะครับ พระในบ้านก็มีพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ พระแม่พระพ่อนะครับ คุณแม่คุณพ่อสองท่านก็ถือว่าเป็นพระในบ้านของเรา รดน้ำดำหัวตามประเพณีนะครับ เชิญฮะ มาเพชรมา
ยังไงคะพี่สายคะ มันเป็นยังไงคะ
รับหลังก็ดี ลูกคนนี้ก็กราบขอขมาลาโทษต่อพ่อกับแม่ใหญ่ลูกมีเวรมีกรรม ขอพ่อกับแม่อโหสิกรรมให้ลูกด้วยนะ ต่อไปนี้ทำสิ่งไหนให้ลูกเจริญรุ่งเรือง
ชิชิออก
นี่ล้างเท้าให้แม่เลยนะคะ
เขาสีเฮงเขาสีรวยเป็นจังซั่นล่ะลูก
เนาะต่อไปก็เป็นพี่พานะคะ พี่สาวคนโตต่อจากพี่สายซึ่งเป็นพี่สาวคนรอง
แม่ทำอะไรแม่ก็อภัยให้ลูกขอให้ลูกหลุดพ้นนะแม่นะ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร้อยปีเป็นผู้ร่มโพล่มไทรนะพ่อนะ สิ่งใดที่ลูกทำไม่ดีขอให้ลูกหลุดพ้นจากอะไรที่มันไม่ดีอยู่ตอนนี้นะแหวง
ผมไม่ใช่คนหลายใจทำไมทำไมใส่ร้ายนั่นเชียว อยู่อุดรมีแค่น้องอันที่ผมผูกพันนั้นก็มีคนเดียว ไม่เคยหลายใจสักที
ชมพรนะคะคุณเพชร
บายบายเถอะลูก
อันนี้พี่นันพี่นันอยุธยาฝากมานะครับ
พี่นันอยุธยาฝากมาค่ะ
ครับ
ให้ตากับยายนะคะ น้องฟางนะคะ หลานสาว ยายเลี้ยงมาเลยนะ
อ่ะพี่คุณ
คนนี้เลี้ยงเลี้ยงมายังกับลูกเลย
พี่คุณให้ไงทวดเร็ว หนึ่งซองครับหนึ่งซองครับหนึ่งซองครับลูกหนึ่งซอง
มีอะไรมาให้คุณยายทวดอะลูก เหลือไปให้ตามบ้างนะลูก
เอา อันนี้ถือไว้ให้ตาทวดครับ
<laughs> นี่หลานสาวนะคะ น้องปาย เพิ่งเรียนจบนะคะ เพิ่งจบปริญญาตรี
ว่ามองมองทางโน้น
โตขันให้ตาเล็กนะ
มีแต่ ความเจริญรุ่งเรืองกันทุกคนนะครับเฮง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 รวยรวยไม่เจ็บไม่จนกันนะ
ลูกน้องสุภาพ เอาเอามาแลกตังค์หรือเปล่าลูก อ๋อ นึกว่าเอามาแลก เอา เห็นพับมา หญิงต้นแมนมากค่ะวันนี้หญิงต้น ตัดผมสั้นมา แม่ทิพย์นะคะ แม่ดองแม่ดอง
สาวต่อจว เข้ากรุงลุยทุ่งรถยนต์ เมืองที่มากมายผู้คน
พี่พาเป็นไงบ้างวันนี้บรรยากาศวันนี้
โอ้โห มีความสุขมากคุณรัฐ
อืม
เออ ช่วยเหลือกัน เรามีความหวังดีให้กันรักกัน
อืม แล้ว
ทุกข์ก็ทุกข์ด้วยกัน มีความสุขก็สุขไปด้วยกัน
เห็นพ่อแม่เป็นไงบ้างคะเห็นพ่อแม่
อ่าเห็นพ่อแม่เขามีความสุขบั้นปลายสุดท้ายชีวิตเขา ก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะได้เท่าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะโชคดีมาก
โชคดีเนาะที่เขาอยู่แบบ แม่เขาได้เห็นลูกทุกๆคนเนาะ
ใช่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 เขาโชคดีมาก
อ่า อ้าวยังไงเนี่ย
สุขภาพแข็งแรงอายุยืนอายุยืนเออ
เอานี่ก็เป็นผู้สูงอายุเหมือนกันนะเนี่ยพี่พาเนี่ย
ใจคนบ้านนอกไม่แลงหักแพงแบ่งปัน
เออ มีอีก
ดังญาติสนิทผูกพันนับถือกันเป็นพี่ป้านาอา ไม่เหมือนคนกรุง ตัวใครตัวมันดังว่า ต่างคนต่างไม่พูดจาก้มหน้าก้มตาหาเงินทั้งวัน
อยู่กทม เมือง
แม่ครัวเพชร เป็นไงบ้างวันนี้เห็นคุณพ่อคุณแม่มีความสุขแล้วเป็นไง
ดีใจ ต้องขอบคุณพี่โจ อยากขอบคุณเขาอะที่ดูแลทุกคนมาตลอด ดูแลให้ทุกคนจนถึงทุกวันนี้ได้อะดูแลทุกอย่างเลยเป็น ทุกอย่างเขาไม่ค่อยห่วงตัวเองห่วงพี่น้อง
อยู่กทม เมืองที่ความฮัก ขาดแคลนแต่ยังมีอายเป็นแฟนจูงแขนบนทางสร้างฝัน เป็นที่เอนกายพักใจยามเหนื่อยจากงานฮักของคนบ้านเดียวกันเหมือนดอกคูณบานในกทม
โอ้โชคดีมากเลยลูกเอ้ยหันใจบ่ออกว่ะ
นั่งร้านปากซอย
ทำไมอาหารใจไม่ออก
<laughs> มันพูดหยังก็บ่ได้มีแต่สิให้สิฮ้อง
แววยินเสียงเพืลงลูกทุ่ง
อ ม
บ้านเฮาลอยมาคล้าวคลอ ฝากเพลงบอกใจ สามวัยให้สู้งานต่อ วันใดเงินอายมีพอสาวต่อจวให้รอแหวนมัน ก็ตื้นตันใจนะครับ ดีใจ ที่มีวันที่ชีวิตเรายืนยาว มาถึงวันนี้วันที่ได้ทำอะไรให้พ่อให้แม่ ให้พี่ให้น้อง ให้ลูกให้หลานให้ครอบให้ครัว มันจะมากจะน้อยแต่ว่าความตั้งใจเต็มเปี่ยม ก็ ดีใจที่ชีวิตตัวเองมาถึงวันนี้นะครับ
อืม
ขอให้โชคดีแล้วก็เจริญเจริญ สิ่งอะไรคุ้มครองให้เจริญเจริญเจริญ
สาธุ
อยู่กทม เมืองที่ความฮัก ขาดแคลนแต่ยังมีอายเป็นแฟนจูงแขนบนทางสร้างฝัน เป็นที่เอนกายพักใจยามเหนื่อยจากงานฮักของคนบ้านเดียวกันเหมือนดอกคูณบานในกทม
นั่งร้านปากซอยกินลาบก้อยตำหมักหุง แววยินเสียงเพลงลูกทุ่ง บ้านเฮาลอยมาคล้าวคลอ ฝากเพลงบอกใจ สามวัยให้สู้งานต่อวันใดเงินอายมีพอสาวต่อจะวอให้รอแหวนมัน ฮักของคนบ้านเดียวกันเหมือนดอกคูณบานในกทม.